สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ The Peak Review นะครับ วันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ก็คือพี่ภูมินะครับ ซึ่งเป็นพี่ที่ผมค่อนข้างจะสนิทเนาะพี่ภูมิอะครับเพิ่งจะซื้อตัว Leica M10 มาตัวนี้ วันนี้ผมอยากจะมาให้พี่ภูมิอะครับแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้งานเจ้าตัว Leica M10-P ว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามกันเลยดีกว่า ในการแชร์ประสบการณ์เนาะก็กล้อง Leica ครับอยากได้มาตั้งแต่ตอนไหน
คือจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นความ เหมือนกับอยากจะได้เองเพราะว่าจริงๆอ่ะตอนแรกใช้โซนี่อยู่
อ่าครับ ครับ
แล้วคือมันก็ดีระดับหนึ่งแหละแต่คือมันหนั
อ่า
กด้วยแล้วก็
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยคือเราชอบกล้องสไตล์แบบเท่ๆอ่ะมันเล็กๆแล้วมันสะพายมันดูเท่แล้วทีเนี้ยต้องบอกว่า
ครับ
Leica มันจะมีโทนที่ไม่เหมือนกับชาวบ้านเขาอะไรเงี้ย
ไม่เหมือนกล้องโซนี่แคนนอน
อืม คือจำได้ว่าไปดูกล้องมาไปดูรูปมารูปหนึ่งแล้วโทนมันแปลก
อ่า ครับ
แล้วพยายามจะแต่งตามแล้วแต่งไม่ได้
อ่า ก็มารู้ทีหลังว่าเป็นเจ้าตัว Leica
ใช่ครับใช่
แล้วไปไงมาไงครับถึงได้ตัวนี้มาได้
คือจริงๆแล้วอะพยายามจะหาที่เป็น Leica M10 ธรรมดานี่มัน Leica M10-P เนาะบอกก่อน
อ่าครับ
พยายามจะหา M10 ธรรมดาที่เป็นมือสอง ซึ่งตอนนั้นราคาที่ดูแรกๆมันอยู่ประมาณ150,000 160,000ครับแล้วทีเนี้ย
ครับ
เหมือน เราต้องจ่ายเงินสดอะทั้ง 150,000 160,000มันสูงเกินไปมันไม่ไหวอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
ก็เลย พอตัวเนี้ยมันมี flash sale เข้ามาใน Shopee ครับ มันผ่อนได้
อ่า
0% 10 เดือนก็เลยตัดสินใจง่ายขึ้นหน่อย
ก็ต้องบอกว่าจริงๆก็ต้องบอกว่ากล้องตัวนี้ครับได้มาตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคม
ประมาณนั้น
2563 นะครับเผื่อใครจะไปอ้างอิงด้านราคาเนาะก็ราคาที่ได้มาก็จะเป็นราคา flash sale จาก Shopee
ครับผมใช่
อยู่ที่
แสน 200,000ทอน100ประมาณนี้
199,900 บาทนะครับ
บาท
ผมแอบได้ยินมาว่า กดโปรโมชั่น
กดใน Shopee ครับ
กดโปรโมชั่นนะครับ ที่สำคัญใส่โค้ด แล้วก็ได้ coin กลับมา
ได้ coin กลับมาประมาณ30,000กว่าบาท
ก็นับว่าเป็น coin back กลับมาที่ค่อนข้างจะโหดมากเลยครับ แล้วก็มาถึงประสบการณ์การใช้งานดีกว่าครับว่าตั้งแต่ซื้อกล้องตัว Leica M10-P ตัวนี้มาครับ มี ความรู้สึกยังไงกับการใช้งานครับ
ก็ต้องบอกว่ามัน feel มันต่างกับตอนใช้โซนี่เยอะเยอะมากเลยจากที่เรา เคยถ่ายทุกอย่างมันง่ายไปหมดมันแค่มองนิดเดียวมันมี
ครับ
eye focus
อ่า
เนาะมันมี eye focus ด้วยมันมีทุกอย่างมันเร็วโฟกัสง่ายมันมี tracking แต่เนี้ยคือเราต้องทำเองหมดเลย
ครับ อ่า
ยิ่งตั้งแต่แรกที่แบบว่า เราถ่ายยังไม่เก่ง
ครับ
เราก็แบบโฟกัสไม่เข้าบ้างเผลอขยับกล้องเร็วไปบ้าง อะไรพวกนี้ทำให้มันบางทีรูปก็เสียเยอะ
อ๋อโอเค แล้วก็สิ่งที่ได้ข่าวว่าค่อนข้างจะแตกต่างจากโซนี่ตัวเก่าอะครับ
อือฮึ
ก็คือเจ้าตัวช่องมองภาพ OVF ตัวนี้ มันแตกต่างกับการใช้งานตอนที่ใช้
อืม
Sony ที่เป็น EVF ยังไงบ้าง
คือของ Leica มันจะเป็นแบบ rangefinder เนาะ
ครับ
มันคือการหมุนให้ภาพสองภาพอะมาซ้อนกันพอดี
อ่า
อันนั้นอะคือเรียกโฟกัสเข้าแต่ถ้าเกิดมันไม่ซ้อนกันพอดีเนี่ยคืออันนั้นอะคือหลุดละหลุดโฟกัสละแน่
ครับ แต่ได้ข่าวว่ามีวิธีแก้ปัญหาด้วย
ๆใช่ครับใช่
นั่นก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผม insert ภาพให้อีกทีหนึ่งเป็น
ครับ
EVF ด้านบน
เขาเรียกของ Leica เรียกว่า Visoflex
ครับ
อืม
ใช่ แล้วไฟตัวเนี้ย จากตอนที่เห็นรูปอะครับ ที่มีคนถ่ายจาก Leica มา ตัวเนี้ย ชอบเลยไหม ไฟของตัวนี้
ชอบเลยครับชอบเลยเพราะว่า ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเซ็นเซอร์รุ่นใหม่ๆเนาะภาพมันจะใสกว่าใสกว่าพอสมควรแล้วแหละอืมใช่
ครับ แต่ว่าตัวเก่าๆที่เป็น CCD
ใช่ครับมันจะเข้าถึงง่ายสำหรับคนทั่วไปมากกว่าที่เป็นแบบแฟนพันธุ์แท้ Leica เนาะอะไรประมาณนี้
ครับ แล้วก็คำถามอีกคำถามหนึ่งครับ ที่หลายคนก็น่าจะอยากรู้ว่า Leica แบตเตอรี่ทนไหม
แบตเตอรี่ทนไหม คือถ้ามันอยู่ด้วยตัวของมันเองอ่ะ
ครับ
มันอยู่ได้ทั้งวันแต่เมื่อไหร่ที่คุณใส่ Visoflex เข้าไปอ่ะ
ครับ
คือมันจะอยู่ได้ครึ่งวันก็เก่งแล้วถ้าถ่ายบ่อย
ก็คือต้องมีแบตเตอรี่สำรอง
ๆใช่ครับใช่
ซึ่งได้ข่าวว่าแบตเตอรี่สำรองก็ราคาไม่ธรรมดาเลย
อืมเลยครึ่งหมื่น
<laughs> ประมาณ 6-7 พันใช่ไหมครับ ถ้าผมจำไม่ผิด
6,900มั้งประมาณนี้
แล้วการควบคุมต่างๆนะครับ ถือว่า ยังไงบ้าง ถ้าเราปรับตัวได้ใช้งานยากไหม
พี่ว่า Leica มันออกแบบปุ่มอะได้ฉลาดเลยนะ
ครับ
คือเขาไม่ได้ใส่อะไรมาเยอะ
ครับ
มันมีอยู่แค่สามปุ่มเองข้างหลัง แล้วก็เป็นปุ่มเป็นคล้ายๆคอนโซลลูกศรอะไรอย่างเงี้ย
Control 4 ทิศทาง
ใช่ใช่ใช่คือแล้วมันมีรุ่นหลัง touch screen ด้วย
ครับ
คือถ้าเราปรับตัวได้เนี่ยมันง่ายละเพราะว่าเมนูมันไม่ได้เยอะ
โอเค ก็คือใช้เวลาปรับตัวไม่นานในการใช้งานเจ้าตัว Leica นะครับสำหรับคนที่จับมาจากยี่ห้ออื่นๆเนาะ
ใช่ครับใช่
แล้วก็อยากสอบถามสิ่งที่ไม่ชอบในตัว Leica M10 ตัว P นี่ครับ
สิ่งที่ไม่ชอบ คือตัวปรับ ISO
ครับ
คือไม่รู้ว่ามันยากสำหรับคนอื่นไหมแต่สำหรับเราคือมันยากคือเราไม่เคยปรับเป็นโหมดอื่นเป็นตัวอื่นแล้วนอกจาก A
อ่า
ใช้ A ตลอดเพราะว่ามันต้องทำอย่างเงี้ยครับมันต้องดึงขึ้น นะดึงยากมากดึงขึ้นแล้วค่อยหมุน
ครับ
พอเสร็จแล้วก็กดลง อันนี้คือเปลี่ยน
อ่า
ISO
ครับ
ใช่
วิธีแก้ของพี่ภูมิก็คือ
ก็คือ auto ครับ
auto ครับ
auto ครับง่ายที่สุดไม่ต้องไปเปลี่ยนมัน
โอเค แล้วก็ได้ข่าวว่าในช่วงแรกครับ หลายๆคนก็คงไม่ได้มีงบไปถึงเลนส์ Leica เนาะ
ครับ
ก็จะใช้ third party ที่เป็นเลนส์ M mount นะครับ ซึ่ง
อืม
Leica M10 อ่ะ P อะครับ ตัวนี้จะใช้เลนส์ M mount อยากจะให้แนะนำครับว่าตอนนี้ใช้เลนส์ตัวไหนบ้างที่ไม่ใช่ Leica
อืมก็
ก็มี
หลักๆก็คือจะมี
อ่ะ
Voigtlander มีทุกระยะเลยอันเนี้ยจะมี50ที่เป็น 1.2 35 1.2แล้วก็75 1.5ซึ่งไม่ได้เอามา
ครับ 75 อ่ะ
ก็ คือมันเป็นเลนส์ ที่ให้โทนที่สวยอ่ะแล้วมันไม่ได้คมจัดเกินไปแล้วราคามันดี
ครับ ครับ
ราคามันไม่ได้แพงมากประมาณหมื่นสองหมื่นไม่เกินเนี้ย
ถือว่าคนทั่วไปจับต้องได้
ใช่
ครับได้ข่าวว่ามีเลนส์ตัวหนึ่งที่ เรียกได้ว่าค่อนข้างจะแรมากๆอย่าใช้คำว่าแรใช้คำว่า
อืม
น่าสนใจมากๆดีกว่าครับ
อืม
คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้เนาะ
ใช่อันนี้มัน
อยากให้อธิบายหน่อยครับ
อันเนี้ยคือถ้าคนเล่น Leica มันจะมีเลนส์ที่แบบดีที่สุดเลยเขาเรียก Noctilux
อ่า
อันเนี้ยมันคือ Noctilux จีน
อ่าครับ
ครับมันคือ Seven Artisan ระยะ50 f 0.95ครับนั้นมันจะตัวใหญ่นะ
ใช่ ซึ่งถ้าเป็น Leica ในระยะเดียวกัน รู้ค่ารูรับแสงเดียวกัน ราคาจะตกอยู่เกือบๆประมาณ 400,000
ประมาณนั้น
ใช่ครับซึ่งถือว่าโหด ตอนนี้ก็ใครอยากใช้
อืม
0.95 ก็ดอกจีนไปก่อน
ลองเล่นดูได้มันไม่ได้แพงครับ
ใช่ครับประมาณเท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้ผมได้มา24,000ประมาณนี้
โอเคแล้วเท่าที่ลองครับจากที่ใช้ตัว Voigtlander ก็ได้ข่าวว่ามีเลนส์ Leica แท้ด้วยอยากรู้ว่าระหว่างเลนส์ Leica กับเลนส์ Voigtlander ครับที่เป็น Mount M แตกต่างกันแค่ไหน
อ่า สำหรับพี่นะคือพี่ว่าเลนส์ทุกตัวมันของที่เป็นมือหมุนอะ
ครับ
M mount อะมันมี
ครับ
character ของมันอะ
อ่า
ใช่คือบางจังหวะที่ออกไปถ่าย
ครับ
ข้างนอกเนี่ยบางทีพี่ชอบ Voigtlander มากกว่า
อ่า
พี่รู้สึกว่าโทนมันสวยกว่า
ครับ
แต่ถ้าถ่ายคนอะ คือ Leica มันชนะหลายอย่างอยู่ตรงเรื่อง
โอเค
skin tone เรื่องอะไร
ต้องบอกก่อนว่า Leica ตัวเนี้ยที่ใช้เป็นตัวไหน
Leica ที่ใช้อันนี้เป็น Summicron 50 f2
ไม่ ครับก็จะแตกต่างกันประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่กำลังสนใจว่าจะซื้อเลนส์ third party ก่อนนะครับหรือว่าจะซื้อเลนส์ค่ายไปเลยดีก็ลองเล่น third party ก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยขยับขึ้นมาเป็นเลนส์ค่ายเนาะพอจะได้เห็นความแตกต่างครับระหว่างเลนส์แต่ละตัวช่วยสรุปรวมๆหลังใช้มาประมาณ 2-3 เดือนให้หน่อยครับว่าประทับใจตรงไหนบ้างสำหรับเจ้าตัว Leica M10-P ตัวนี้
อืมก็ พี่สรุปให้ฟังสั้นๆว่าตอนเมื่อก่อนที่เราใช้โซนี่อ่ะ
ครับ
คือเราไม่เคยอ่ะเหมือนกับไม่เคยใช้เวลานานกับมันในแต่ละรูปอ่ะ
ครับ
ทุกอย่างมันจะง่ายมันจะเร็ว อะไรประมาณนี้แล้วเราเหมือนเราจะไม่ได้คุยกับแบบ
ครับ
คือ แต่คือ Leica พอตั้งแต่มาใช้ manual เนาะอย่าพูด Leica เลยตั้งแต่มาใช้
ครับ
manual คือทุกรูปมันต้องใช้เวลามันมี
สมาธิมีเรื่องที่จะต้องจดจำกับมัน
ใช่มันต้องมีสมาธิกับมัน ใช่คือเราไม่สามารถมา
ครับ
ใช้โซนี่โฟกัสแช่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 อะไรเงี้ย
ถ่ายปุ๊บ
อันเนี้ยคือมันง่ายสำหรับการที่เราทำงานแต่ว่า
ไม่ได้ ครับผม
Leica มันได้ feeling ในการถ่ายมากกว่าอะไรประมาณนี้
ครับ เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าพี่ภูมิก่อนนะเนี่ยครับใช้ตัว Sony A9 กับ A7R Mark III นะครับซึ่งทั้ง2ตัวโฟกัสค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็ใช้งานค่อนข้างจะง่ายครับ ก็อยากให้แนะนำนะครับสำหรับคนที่กำลังคิดจะขึ้นมา ซื้อ Leica ครับว่าเราควรดูอะไรเป็นอย่างแรกแล้วก็มีวิธีแนะนำในการซื้อไหมครับ
อืม อืม ก็คนที่จะซื้อ Leica ส่วนใหญ่อะเขาจะซื้อในกลุ่ม Leica Exchange และกลุ่มมือสองของ Leica เนาะ
ครับ อ่าครับ
ซึ่งราคามันก็จะถูกกว่า
ถูกกว่า
ใช่แล้วแต่ถามว่าคุณเจ็บถ้าคุณเป็นคนขายอะคุณไม่เจ็บตัว
ครับ
เพราะว่า Leica ราคามันไม่ค่อยตก
ใช่
อืมใช่ส่วน คือถ้าใครอยากได้มือหนึ่งเนี่ยคือคุณก็ต้องไปกัดฟันในช็อปเนาะซึ่งมันราคามันจะเต็มเลยเต็ม
ครับ ใช่ราคาค่อนข้างจะเต็มแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าพูดแบบคนทั่วไปแหละครับก็ผ่อนไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรเงี้ยซื้อเงินสดรูดเต็มอย่างเดียว
max เลยใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับใช่คือถ้าไม่โชคดีได้โปร <laughs> เนาะ
ครับ ใช่ ครับ
เออก็จริงๆแล้วในกลุ่มอ่ะมันมีเยอะมากเลยครับแล้วก็มีแทบจะทุกรุ่นทุกสีอ่ะคือลอง
ครับ
รอดูจังหวะดีๆอะไรเงี้ยครับอืมแล้วราคามันดีด้วย
รอดูใช่ครับ ก็วันนี้ครับขอขอบคุณพี่ภูมิมากที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์กับเจ้าตัว Leica M10-P นะครับ ใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับ Leica นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านใต้เลยใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ